6 เหตุผลว่าทำไมฝ่าย TV Man ไม่วาร์ปเข้ามาช่วยฝ่ายพันธมิตรในฐานทัพ Skibidi Toilet สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวส้วมผู้น่ารักทุกคนเข้าสู่คลิปวิเคราะห์ซีรีส์ Skibidi Toilet ที่เรานั้นจะนำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในซีรีส์ Skibidi Toilet ใน episode ต่างๆนั้นมาวิเคราะห์และพูดคุยในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจสำหรับคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงทักษะทักษะหนึ่งของฝ่าย TV Man นะครับที่เป็นทักษะที่ดีและมีประโยชน์มากๆนะครับและทักษะนั้นเนี่ยก็คือทักษะในการวาร์ปของฝ่าย TV Man นั่นเองซึ่งในคลิปนั้นนะครับเราก็ได้วิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆว่าความสามารถในการเคลื่อนที่ของฝ่าย TV Man ทั้งหมดที่เราเคยดูมาเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่การวาร์ปนะครับแต่เป็นการเปิดประตูมิติซะมากกว่าซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ชมคลิปวิเคราะห์นั้นนะครับก็สามารถกดที่มุมขวาบนเพื่อที่จะเข้าไปดูคลิปวิเคราะห์นั้นก่อนได้เลยนะครับกลับมาที่เนื้อหาของวิดีโอนี้กันนะครับหลังจากที่เราเนี่ยรู้แล้วว่าฝ่าย TV Man นั้นไม่สามารถวาร์ปได้แต่สิ่งที่พวกเขาทำนั้นก็คือการเปิดประตูมิติในคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดถึงคำถามที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ตั้งคำถามกันด้วยว่าทำไมล่ะทำไมฝ่าย TV Man ถึงไม่วาร์ปเข้ามาช่วยฝ่ายพันธมิตรในฐานทัพ Skibidi Toilet เลยสักคนก่อนจะไปร่วมวิเคราะห์กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับและก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมเหตุผลที่ผมนั้นได้รวบรวมมาผมก็อยากให้เพื่อนๆนั้นนะครับได้ลองตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองก่อนเลยละกันเอาสัก2เหตุผลก็ได้นะครับว่ามีสาเหตุอะไรบ้างนะครับทำไมฝ่าย TV Man ถึงไม่วาร์ปเข้าไปช่วยฝ่ายพันธมิตรในฐานทัพ Skibidi Toilet สักทีเพื่อนๆนั้นสามารถเขียนเลข0เอาไว้ที่ด้านหน้าคำตอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปไล่อ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆแล้วดูซิว่าเพื่อนๆคิดตรงกันกับผมมากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสามารถกดหยุดคลิปเพื่อที่จะพิมพ์ความคิดเห็นของเพื่อนๆลงได้เลยนะครับโดยสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมเหตุผลที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ตั้งแต่มากไปจนถึงน้อยมาทั้งหมด6เหตุผลด้วยกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่เหตุผลแรกกันเลยนั่นก็คือเหตุผลที่1ครับประตูมิติหรือว่าการวาร์ปของฝ่าย TV Man นั้นเนี่ยมีข้อจำกัดในด้านระยะเวลาอยู่แน่นอนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆรับชมซีรีส์ Skibidi Toilet มาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็กินเวลามากว่า 69 episode แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเคยเห็นเกี่ยวกับทักษะของฝ่าย TV Man ก็คือเราจะไม่ค่อยเห็นพวกเขานั้นนะครับใช้ประตูมิติติดต่อกันเรียกได้ว่าแทบจะไม่มี episode ไหนเลยนะครับที่เราจะได้เห็นตัวละครฝ่าย TV Man นั้นใช้ทักษะในการเปิดประตูมิติเดินเข้ามาในสนามรบแล้วก็ยังใช้ทักษะนั้นเดินทางออกไปจากสนามรบด้วยภายในคลิปเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับเพราะใน episode ที่ 47 เราจะได้เห็น Titan TV Man หรือว่า Cinema Man เนี่ยเปิดประตูมิติวาร์ปเข้ามายังสนามรบในช่วงต้นคลิปและออกจากสนามรบด้วยประตูมิติก่อนที่จะถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet แล้วก็อีกตอนหนึ่งนะครับ episode ที่ 57 ที่ TV Woman เนี่ยวาร์ปเข้าไปจัดการ Parasitic Skibidi Toilet ด้านหลัง Titan Speaker Man ซึ่งตั้งแต่ที่ Cinema Man นั้นเปิดประตูมิติวาร์ปเข้ามาและต่อสู้กับพวก Skibidi Toilet จนเปิดประตูมิติวาร์ปออกไปนะครับก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานเลยทีเดียว สิ่งนี้นี่เองครับที่ทำให้เราคิดได้ว่าทักษะในการวาร์ปนั้นอาจจะต้องใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น และมีระยะเวลาที่ต้องรอนานพอสมควรเลยนะครับก่อนจะได้ใช้ในครั้งต่อไป แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือไททัน TV Man ตัวละครพิเศษของฝ่าย TV Man ที่ควรจะมีความสามารถสูงกว่าเพื่อนๆในฝ่ายเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet น่าจะเป็นการสู้รบที่ตัวละครขนาดไททันไม่สามารถเข้าร่วมได้ ก็จะมีแค่ Normal TV Man TV Woman แล้วก็ Large TV Man ที่สามารถเข้าไปยังสถานที่นั้นได้นะครับ แต่เมื่อภายในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet นั้นเป็นสถานที่ที่อันตรายมากๆ การที่พวกเขานั้นวาร์ปเข้าไปโดยที่ไม่รู้ หรือไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ย แถมยังมีข้อจำกัดด้านระยะเวลาก่อนที่จะใช้ทักษะในการเปิดประตูมิติครั้งใหม่ พวกเขาก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าที่จะวาร์ปออกมาได้ และก่อนจะถึงเวลานั้นนะครับพวกเขาก็อาจจะโดนกำจัดไปแล้วก็เป็นได้สำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆเคยเห็นทักษะในการวาร์ปหรือว่าเปิดประตูมิติของฝ่าย TV Man แบบติดต่อกันเร็วที่สุดที่ฉากไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลย เหตุผลที่2นะครับที่มีความเป็นไปได้เกี่ยวกับเหตุผลที่ฝ่าย TV Man นั้นไม่วาร์ปเข้าไปช่วยเพื่อนๆฝ่ายพันธมิตรใน lab Skibidi Toilet ก็คือในการวาร์ปแต่ละครั้งนั้นนะครับจะต้องใช้ตำแหน่งที่ชัดเจน เป็นเรื่องปกติและแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าหากเราเนี่ยต้องการเดินทางไปที่ไหน สิ่งที่เราควรทำอย่างแรกนะครับก็คือการศึกษาเส้นทาง หรืออย่างน้อยนะครับก็คือศึกษาปลายทางที่เรานั้นกำลังจะเดินทางไปว่าเป็นยังไง ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ฝ่าย TV Man นั้นจะต้องทำก่อนที่จะเปิดประตูมิติวาร์ปตัวเองเข้าไปด้านในเช่นเดียวกัน ยิ่งเมื่อต้องเข้าไปในสถานที่ที่อันตรายแล้วก็มีศัตรูอยู่ด้านในมากมายขนาดนี้นะครับการเปิดประตูมิติแต่ละครั้งเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีตำแหน่งที่ชัดเจน ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวิธีในการเปิดประตูมิติของฝ่าย TV Man เนี่ยจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างถูกไหมแต่ถ้าหากเราต้องการพิกัดที่ชัดเจน ใครจะเป็นคนส่งพิกัดให้เขาล่ะถ้าหากเพื่อนๆฝ่ายพันธมิตรนั้นสามารถส่งพิกัดให้ฝ่าย TV Man ได้เนี่ยพวกเขาก็อาจจะติดปัญหาเรื่องการสื่อสารกับตัวละครฝ่าย TV Man ที่อยู่ด้านนอก หรือยิ่งถ้าหากการส่งพิกัดหรือว่าการสื่อสารนั้นทำได้โดยฝ่าย TV Man ด้วยกันเท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีใครสักคนหนึ่งส่งพิกัดตำแหน่งที่ชัดเจนของจุดที่จะเปิดประตูมิติให้กับฝ่าย TV Man เพราะว่าด้านในแลบของ Skibidi Toilet นั้นนะครับไม่มีตัวละครฝ่าย TV Man อยู่ด้านในเลยสักคนเดียว เหตุผลที่3นะครับที่ฝ่าย TV Man นั้นไม่เปิดประตูมิติวาร์ปเข้าไปช่วยเพื่อนฝ่ายพันธมิตรใน lab Skibidi Toilet ก็คือมันเสี่ยงเกินไป และฝ่าย TV Man ก็ไม่ต้องการที่จะรับความเสี่ยงนั้น อย่างที่เราได้พูดคุยกันไป 2 เหตุผลก่อนหน้านี้นะครับว่าการเปิดประตูมิติในแต่ละครั้งของฝ่าย TV Man นั้น อาจจะจำเป็นที่จะต้องรอให้ผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะใช้ทักษะนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งทำให้การเปิดประตูมิติในแต่ละครั้งนั้นนะครับจะมีความเสี่ยงสูงมากที่พวกเขานั้นจะต้องเจอกับศัตรูที่พวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อพวกเขานั้นเดินเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นแล้วนะครับสิ่งที่พวกเขาทำได้เนี่ยก็มีเพียงแค่สู้ หรือไม่ก็หนีเพื่อรอเวลาในการออกมาจากสถานที่แห่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็มีความเสี่ยงแล้วก็ต้องเดิมพันด้วยชีวิตของตัวละครฝ่าย TV Man ที่มีจำนวนน้อย ไม่คุ้มกับการสูญเสีย หรือถ้าหากเป็นอย่างเหตุผลข้อที่ 2 นั้นนะครับก็คือพวกเขานั้น จำเป็นจะต้องใช้ตำแหน่งที่ชัดเจน นั่นยิ่งทำให้ความเสี่ยงนั้นเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ เพราะถ้าหากตำแหน่งที่พวกเขานั้นเปิดประตูมิติเข้าไปเป็นกับดักฝ่าย TV Man นั้นก็อาจจะต้องสูญเสียทหารที่มีความสามารถไปฟรีๆ โดยที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย และถ้าหากพิกัดที่พวกเขานั้นใส่เข้าไปนะครับเพี้ยนไปนิดหนึ่งสถานที่ที่พวกเขาวาร์ปเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นกำแพง ซึ่งอาจจะทำให้พวกเขานั้นติดอยู่ในนั้นตลอดไปเลยก็ได้ แล้วก็จะส่งผลให้ฝ่าย TV Man นั้น จะต้องเสียทหารที่มีความสามารถไปฟรีๆให้กับกำแพงเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับเหตุผลที่ว่ามันเสี่ยงเกินไป และฝ่าย TV Man นั้นก็ไม่ต้องการที่จะรับความเสี่ยงนั้น ก็ดูจะเป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่เหตุผลข้อที่ 4 กันเลยนะครับ คือสถานที่ที่ฝ่ายพันธมิตรอยู่นั้นก็คือแลบของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งอยู่ภายใต้ภูเขาที่สัญญาณนั้นอาจจะเข้าไม่ถึง ดังนั้นนะครับเหตุผล 4 ข้อที่ฝ่าย TV Man นั้นยังไม่เปิดประตูมิติเข้าไปช่วยฝ่ายพันธมิตรที่อยู่ด้านในก็อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณและการสื่อสารต่างๆ ไม่มากพอ และอาจจะเกิดการขัดข้องระหว่างการสื่อสารและการวาร์ปก็เป็นได้ เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะเคยเดินทางผ่านอุโมงค์หรือว่าเข้าไปในห้างที่มีที่จอดรถใต้ดินบ้างนะครับในตอนนั้นเนี่ยสัญญาณมือถือของเพื่อนๆก็อาจจะขัดข้อง หรืออาจจะไม่สามารถใช้งานได้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นปัญหานี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับฝ่าย TV Man และก็ฝ่ายพันธมิตรที่อยู่ด้านในเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการสื่อสารของพวกเขานะครับอาจจะเกิดปัญหาและข้อมูลที่ส่งให้กันเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ซึ่งเมื่อปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ปัญหา 3 อย่างแรกที่เราพูดถึงมานั้น เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือปัญหาที่น่ากลัวที่สุดนะครับนั่นก็คือปัญหาด้านพิกัดที่ถึงแม้คนส่งเนี่ยจะส่งพิกัดมาถูกแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากเกิดความผิดพลาดด้านข้อมูลนะครับก็อาจจะทำให้การเปิดประตูมิตินั้น มีปัญหาเกิดขึ้น และความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูไปเจอกับศัตรูที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ หรือเปิดประตูไปเจอกับกับดัก ซึ่งล้วนแต่จะทำให้ตัวละครฝ่าย TV Man นั้นมีความเสี่ยง และก็สูญเสียนั่นเอง และเหตุผลอย่างที่ 5 นะครับ ที่ฝ่าย TV Man นั้นไม่ได้เดินทางเข้ามาช่วยเพื่อนๆ ในฐานทัพ Skibidi Toilet ก็คือการบุกฐานทัพ Skibidi Toilet นั้น ไม่ใช่ภารกิจหรือว่าเป้าหมายหลักของฝ่าย TV Man สิ่งที่เรารู้แน่นอนอยู่แล้วเกี่ยวกับภารกิจของฝ่ายพันธมิตร หรือในที่นี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าภารกิจของฝ่าย Speaker Man แล้วก็ Cameraman นั้น ก็คือการบุกเข้าไปยังฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คือการกำจัด Scientist Skibidi Toilet แต่กลับกันนะครับฝ่าย TV Man นั้นอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกัน เหมือนฝ่าย Cameraman และฝ่าย Speaker Man อยู่ก็เป็นได้ จริงอยู่นะครับที่พวกเขาเนี่ยเคยต่อสู้ร่วมกัน แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นนะครับเป้าหมายของเขาเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน หรือว่าอาจจะเป็นเป้าหมายเดียวกัน เช่น Speaker Man และ Cameraman นั้นต้องการที่จะล้มล้างฝ่าย Skibidi Toilet แต่ทางฝ่าย TV Man เนี่ยอาจจะต้องการแค่เพียงล้างแค้น G-Man Skibidi Toilet ในช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาเลยอาจจะทำงานร่วมกันก็เป็นได้ แต่แน่นอนนะครับว่าฝ่าย TV Man นั้นค่อนข้างที่จะทำตัวอยู่เหนือกว่าเพื่อนๆ ในฝ่ายพันธมิตรอยู่แล้ว ซึ่งดูแล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนนั้น ก็ดูจะน้อยกว่าความสัมพันธ์ที่ฝ่าย Cameraman และฝ่าย Speaker Man นั้นมีให้กัน ผมเลยรู้สึกว่าสาเหตุที่ฝ่าย TV Man นั้นไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนๆฝ่ายพันธมิตรที่อยู่ในฐานทัพ Skibidi Toilet เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาก็เป็นได้ โดยความคิดนี้เนี่ยก็ออกจะ dark นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลย และในที่สุดนะครับเราก็เดินทางมาจนถึงเหตุผลข้อสุดท้าย ที่ว่าทำไม TV Man ถึงไม่วาร์ปเข้าไปช่วยฝ่ายพันธมิตร เหตุผลนั้นก็คือยังไม่ถึงเวลา เหตุผลนี้นะครับน่าจะเป็นเหตุผลที่น่าสนใจแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วที่จะคิดได้ในตอนนี้ เนื่องจากเหตุผลที่พวกเราพูดถึงที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ถึงแม้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ จะมีความเป็นไปได้สูงก็ตาม แต่ในโลกของซีรีส์หรือว่าโลกของแอนิเมชันแล้วเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าทีมงานผู้สร้างนั้นจะคิดมากเท่ากับที่พวกเรานั้นคิดหรือเปล่า แต่ถึงยังไงนะครับสิ่งที่เราพูดออกมานั้นก็มีความเป็นไปได้ และเราก็จำเป็นที่จะต้องแชร์ความเป็นไปได้พวกนี้ ให้เพื่อนๆได้นำข้อมูลเอาไปวิเคราะห์กันในอนาคต แต่สาเหตุที่บอกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยดูเป็นสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดด้วยซ้ำนะครับที่จะเกิดขึ้นใน episode อันใกล้นี้ เพราะคำว่ายังไม่ถึงเวลาเนี่ยมันมีความหมายง่าย ๆ ว่าพวกเขานั้นยังไม่มา แต่พวกเขานั้นจะมาแน่ในอนาคต ซึ่งผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลที่บอกว่าฝ่าย TV Man นั้นไม่พร้อม หรือเหตุผลที่บอกว่าปกติแล้วฝ่าย TV Man จะมาทีหลังเพื่อเป็นพระเอกเสมอ สุดท้ายแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะต้องปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเพื่อนๆของพวกเขาอย่างแน่นอน แถมเหตุผลนี้นะครับก็ยังเป็นเหตุผลที่มองตัวละครฝ่าย TV Man ทุกตัวว่าเป็นมิตร แล้วก็เป็นเพื่อนไม่ต่างจากความสัมพันธ์ของฝ่าย Cameraman แล้วก็ Speaker Man อีกด้วย จากที่วิเคราะห์มาทั้งหมดนี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนั้นเพื่อนๆคิดว่าสุดท้ายแล้วฝ่าย TV Man เนี่ยจะเดินทางเข้ามาช่วยเพื่อนๆฝ่ายพันธมิตรของเขาไม่ว่าจะด้วยวิธีการวาร์ปหรือการหาทางเข้ามาเองได้หรือเปล่า อยากทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เพื่อนๆเป็นคำถามสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยตอบคำถามนี้กันใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับผมแล้วนะครับไม่ว่าฝ่าย TV Man จะเข้ามาช่วยหรือไม่ก็ตาม เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน episode ที่ 69 part 2 นั้น จะต้องเป็นเรื่องราวที่สนุกและมันมากก่อนจากกันไปนะครับอยากให้เพื่อนๆนั้นช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อช่วยให้ episode ถัดไปนั้นมาไวๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์เหตุผลที่ฝ่าย TV Man ไม่วาร์ปเข้ามาช่วยฝ่ายพันธมิตรและผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ